รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนเมษายน 2567 นะครับซึ่งเดือนเมษายนนี้นะครับเป็นเดือนที่มีความพิเศษมากๆเลยเนื่องจากมีดวงดาวขยับปรับเปลี่ยนหลายดวงทั้งย้ายราศีทั้งเดินเสริฐคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากนะครับและก็มีดาวสำคัญหนึ่งดวงก็คือดาวอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของชีวิตนะครับจะโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดมหาอุดหมายถึง OR หมายถึงสว่างมากเป็นจุดสูงสุดของดวงชะตาแล้วความที่เป็นต้นกำเนิดชีวิตก็จะส่งพลังไปถึงทุกลัคนาเลยทีเดียวและช่วงปลายเดือนนะครับวันที่30เมษายนเนี่ยดาวพฤหัสซึ่งเป็นประธานแห่งความสุขประธานสุภเคราะห์ประธานแห่งความดีจะมีการย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ12ปีนะและบางคนเนี่ยนะครับจะกลายเป็นรอบใหญ่ของชีวิตด้วยซ้ำเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเนี่ยจะย้ายเข้าไปร่วมกับดาวมฤตยูและการที่ย้ายไปตรงนี้ เป็นตำแหน่งภพการเงินของดวงเมืองและดวงโลกด้วยนะการที่ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานแห่งความสุขความเจริญเข้าสู่ภพการเงินของดวงเมืองดวงโลกเนี่ยก็จะส่งผลไปถึงทุกลัคนาในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเลยนะครับและในเดือนเมษายนนี้มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญมากก็คือวันที่9เมษายนเนี่ยเป็นวันขึ้น1ค่ำเดือน5นะครับถือเป็นวันปีใหม่ตามจันทรคติของฝ่ายพราหมณ์ฝ่ายโหรฝ่ายพิธีกรรมต่างๆนะครับถือเป็นวันขึ้นปีใหม่เป็นวันเปลี่ยนปีนักษัตริย์จากเดิมเป็นปีเถาะเปลี่ยนเป็นปีมะโรงที่หลายคนบอกว่าปีนี้เป็นปีมังกรปีมังกรเนี่ยปีมังกรทองบ้างจะเริ่มต้นตั้งแต่9เมษายนเป็นต้นไปนะครับและพอเปลี่ยนปีนักษัตริย์ไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะส่งผลเปลี่ยนแปลงให้ทุกคนนะครับเป็นไปตามกำลังของดวงดาวที่อยู่ในชะตากำเนิดซึ่งทุกครั้งนะครับขึ้น1ค่ำเดือน5ตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยก็จะมีการจัดพิธีใหญ่เลยในเมืองต่างๆนะครับเขาเรียกว่าพิธีสัมพัทชรศิลป์เป็นพิธีสะเดาะเคราะห์ตัดปีมีการสวดมนต์เจริญพุทธมนต์ตัดเคราะห์กันซึ่งตัวอาจารย์ก็ทำมาตั้งแต่ปี 2563 แล้วก็ทำต่อเนื่องมาทุกปีนะครับโดยในปีนี้นะครับจะมีการสวดพุทธมนต์สะเดาะเคราะห์7วัน7คืนเลยสวดเสร็จแล้วก็จะนำแผ่นบูชาดวงชะตาที่เข้าพิธีนะครับนำไปหล่อพระเป็นองค์สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะครับซึ่งจะให้หนุนดวงชะตาพวกเราเพราะว่าจานอักขระดวงลงไปด้วยแล้วก็จะมีพิธีปิดทองพระประจำวันเกิดนะครับจานอักขระมนต์คาถาใส่พระประจำวันเกิดปิดทองเสร็จแล้วอาจารย์จะนำพระประจำวันเกิดเนี่ยไปบรรจุในพระธาตุเจดีย์นะครับซึ่งอาจารย์จะทำพิธีให้จะนำไปเองและยังมีการสวดบูชาสะเดาะเคราะห์ด้วยพานกรวยข้าวก้นบาทนะครับที่อาจารย์บูชาบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะเพื่อให้เป็นมงคลเพื่อสะเดาะเคราะห์ให้ทุกคนที่ร่วมพิธีหรือจะฝากทำพิธีนะครับท่านใดสนใจพิธีใหญ่แบบนี้ที่ครบถ้วนแบบนี้นะครับรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเนื่องจากอาจารย์รับจำนวนจำกัดนะดวงแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
พิธีสวดเจริญพุทธมนต์สะเดาะเคราะห์ตัดปี ในวาระปีใหม่ ตามจันทรคติ ขึ้น1ค่ำเดือน 5 สวดมหามนต์สะเดาะเคราะห์ 7 วัน 7 คืน ปิดทองพระประจำวันเกิดนำประดิษฐานในพระธาตุเจดีย์สวดบูชาดวงชะตาด้วยแผ่นทองณมหาอุด เสร็จพิธีนำหล่อพระองค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี สวดอธิษฐานจิตสะเดาะเคราะห์ผ่านกรวยเข้าก้นบาท บรมครูหลวงปู่โลกอุดร จุดเทียนชัยวิปัสสี หนุนดวงชะตา อธิษฐานจิตสู่ความรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวย ที่เจดีย์พระธาตุพนม ทิ้งความทุกข์แก้ไขสิ่งติดขัด หนุนดวงแบบขึ้นไม่มีตก โอกาสครั้งสำคัญที่มีพิธีใหญ่ครบถ้วน พร้อมรับความโชคดี สนใจติดต่อได้ที่ Line @OpenDao
ลัคนากันเมษายน 2567 นะครับ ชาวลัคนากันเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพระพุธนะครับ ตอนนี้ตั้งแต่ต้นเดือนเมษาเนี่ยดาวพระพุธโคจรพักองศาก็คือเดินถอยหลัง เรียกว่าเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมนะครับ ยาวไปถึงวันที่ 16 เมษายนเลย ฉะนั้นในช่วง 2 อาทิตย์แรกของเดือนเมษาเนี่ยชาวลัคนากันเนี่ยอาจจะต้องอดทนรอคอยหน่อยนะทำอะไรยังไม่ได้ดั่งใจยังไม่สำเร็จสมปรารถนาดังที่ตั้งใจไว้นะก็ให้รอก่อนรอหลังสงกรานต์เป็นต้นไปนะครับถือว่าจะโดดเด่นจะมีข่าวดีเกิดความเจริญรุ่งเรืองเกิดความสบายอกสบายใจเลยทีเดียวนะครับ2 เมษายนเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินนะครับจะมีการโคจรเสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วเข้าสู่เรือนปัตตนิปัตตนิก็หมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจานะครับจะส่งผลให้เนี่ยชาวลัคนากันเนี่ยนะครับได้รับเม็ดเงินได้รับข่าวดีมีเม็ดเงินจากทุกทิศทุกทางเลยบางคนได้ค่าคอมมิชชั่นบางคนได้ลูกหนี้มาใช้หนี้บางคนที่ค้าขายก็ค้าขายดีค้าขายเจริญรุ่งเรืองเรียกว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับโดยเฉพาะใครที่ทำออนไลน์ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีพวกนี้นะจะขายดีมากทีเดียวได้เงินนะแล้วก็ยังมีโอกาสเสี่ยงโชคสำเร็จสมปรารถนาในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็อย่าลืมไปดูรายการเกี่ยวกับโชคลาภนะในช่องของอาจารย์เนี่ยแล้วก็ไปเสี่ยงโชคกันมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนานะครับ13 เมษายนนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนมรณะนะและเป็นเจ้าเรือนวินาศวินาศไปเป็นมรณะก็หมายถึงว่าปัญหาอุปสรรคก็คลี่คลายไปนะครับแต่ไม่ควรเริ่มอะไรใหม่ๆนะยังไม่ต้องไปสร้างสิ่งใหม่อ่ะให้ต่อยอดจัดการของเก่าอะไรที่เดินมาแล้วก็สานต่อปรับปรุงให้ดีขึ้นนะเพราะว่าการเริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ไม่คุ้มเสียนะมันจะต้องทุ่มเททรัพยากรเข้าไปแต่ผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยมันอาจจะได้เท่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันจะทำให้เหนื่อยขึ้นนะฉะนั้นไม่ต้องเริ่มต้นอะไรเลยไม่ต้องหาช่องทางใหม่สินค้าใหม่ต่อยอดปรับปรุงพัฒนาสินค้าเดิมประคับประคองสิ่งเดิมนะครับต่อยอดสิ่งเดิมมันจะเกิดผลดีและง่ายขึ้นนะครับ พอ 16 เมษายนเป็นต้นไปนะดาวพระพุธเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วเป็นดาวประจำตัวด้วยเป็นเจ้าเรือนการงานด้วยนะพอเดินหน้าอย่างเต็มกำลังเนี่ยก็จะส่งผลให้งานของชาวลัคนากันเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการยกระดับเกิดข่าวดีนะแล้วไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องงานงานดีเงินดีคือเปลี่ยนระดับชีวิตในทุกๆด้านเลยนะครับสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะ พอวันที่ 22 23 เมษายนเนี่ยนะครับดาวพระเกตและดาวอังคารมีการย้ายราศีนะตรงนี้จะส่งผลโดยตรงกับเรื่องของงานเรื่องหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาเรื่อง connection เรื่องเพื่อนใหม่สังคมใหม่ลูกค้าใหม่พวกนี้นะครับจะมาส่งเสริมซึ่งกันและกันนะเกิดความสบายอกสบายใจดีเยี่ยมทีเดียวนะครับ ช่วงวันที่ 27 เมษายนดาวพระศุกร์นะเป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยโคจรสู่เรือนมรณะนะตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้เงินมากขึ้นใช้เงินใช้จ่ายระวังสุขภาพด้วยนะจะต้องจ่ายเงินไปกับสุขภาพหรือบางคนมีโอกาสได้เดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะพิเศษทำให้ได้มีความสุขสบายใจจากความสงบจากการเปลี่ยนแปลงสถานที่ตรงนี้นะครับก็ถือว่าดีทีเดียว วันสุดท้ายของเดือนวันที่ 30 เมษายนอันนี้เป็นครั้งสำคัญของชีวิตเลยเพราะดาวพฤหัส1 ปีที่ผ่านมาไปอยู่ในเรือนมรณะเรือนอับแสงพอเป็นเรือนอับแสงเนี่ยชาวกันเลยเหนื่อยมากนะเหนื่อยทำอะไรต้องใช้ความพยายามสูงแล้วก็ยังได้ไม่คุ้มเสียเหนื่อยบางคนก็ไม่เสียรถเสียอะไรต่างๆต้องเสียเงินซ่อมไปอย่างเงี้ยนะครับ แต่ครั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมเป็นต้นไปดาวพฤหัสประธานแห่งความดีประธานแห่งความสุขย้ายราศีเข้าสู่เรือนสุภะของชาวลัคนากันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สุภะหมายถึงความสุขความเจริญจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะเรียกว่าเต็มรูปแบบเลยนำชีวิตสู่ความรุ่งเรืองเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเปลี่ยนระดับชีวิตเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นชาวลัคนากันเตรียมตัวรับความโชคดีให้ดีนะครับหรือหากท่านใดนะครับอยากจะตรวจดวงชะตาตัวเองก็สามารถติดต่ออาจารย์เข้ามาได้นะครับเนื่องจากว่าการย้ายของดาวพฤหัสในครั้งนี้ จะเป็นผลที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเลยนะครับในทุกๆลัคนาเลยเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานสุภเคราะห์จะย้ายเข้าสู่ภพการเงินของดวงเมืองดวงโลกเนี่ยครับมันจะส่งผลดีมากๆนะหลายลัคนาทีเดียวที่จะดีด้านการเงินบางคนได้ลาออกจากงานมาเป็นเจ้าของกิจการคนที่มีกิจการอยู่แล้วก็ขายดีเปลี่ยนชีวิตได้นะเนื่องจากว่าที่อาจารย์ทำคลิปเนี่ยนะครับอันนี้เป็นดาวจรนะยังไม่ใช่ดาวชะตากำเนิดของแต่ละคนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นดาวจรเนี่ยมันคือดาวที่เคลื่อนที่บนท้องฟ้าจริงๆนะแต่มันยังไม่ใช่ดวงเราเป๊ะๆนะครับเพราะว่าการจะดูดวงเราเนี่ยมันจะต้องเช็คจากดาวในชะตากำเนิดต้องเป็นการดูดวงส่วนตัวนะครับถึงจะรู้ว่าตำแหน่งดาวพฤหัสเนี่ยที่ย้ายไปเนี่ยมันไปเจอกับดาวอะไรมีดาวอะไรมารับอยู่ส่งผลดีส่งผลร้ายนะถ้าส่งผลดี ก็เป็นการส่งเสริมเลยให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้ามันส่งผลเสียนะก็เตรียมการแก้ไขนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับคำว่าลัคนาเนี่ยเราจะเป็นการผูกดวงที่ใช้5เรื่องนะก็คือวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดนะผูกออกมาถึงจะรู้ลัคนาว่าเราใช่ลัคนานี้จริงๆไหมเพราะพอดาวพฤหัสย้ายปั๊บมันจะได้ส่งผลได้ถูกหรือแก้ไขได้ถูกเพราะบางคนเนี่ยมัวแต่ดูแต่ราศีนะมันจะไม่ตรงเลยนะเพราะว่าราศีเนี่ยมันใช้แค่วันที่กับเดือนอย่างตัวอาจารย์เอง31พฤษภาเนี่ยก็คือราศีพฤษภแต่พอใช้5เรื่องนะวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดผูกออกมาเป็นลัคนากันก็ต้องไปดูที่ลัคนากันเพราะว่าการใช้ลัคนามันจะส่งผลเนี่ยนะครับประมาณ 90% แต่ถ้าใช้ราศีเนี่ยมันจะส่งผลเพียง 10% เท่านั้นเองนะมันอาจจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดเราไปดูคลิปที่เป็นราศีแล้วราศีนั้นมันดีเราก็นึกว่าเอ้ยดีแน่ๆแต่ที่แท้ถ้าผูกลัคนาปรากฏลัคนานั้นต้องระวังต้องแก้ไขอย่างเงี้ยนะมันจะผิดพลาดจากการตัดสินใจได้นะตรงนี้ใครที่สนใจอยากเช็คดวงให้เป๊ะๆนะก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว ตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชคนะครับ 5 6 8 4 2 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ 10 โมงถึงเที่ยงอาจารย์ไลฟ์สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกันอาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับทุกวันเลยรวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะอาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วยใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับรวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆเบอร์โทรศัพท์มือถือนะเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะครับเพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคำแนะนำให้นะหรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลยอาจารย์ก็รับออกแบบโฉลกมงคลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสำเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับและใต้คลิปนี้มีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็มี คัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับคัมภีร์นี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปี2567เลยใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มีฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลยนะมีพยากรณ์ดวงให้ทุกๆ2เดือนด้วยแล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับอีกเล่มหนึ่งบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับจะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำยังไงมีบทพูดมีขั้นตอนพิธีกรรมมีบทสวดมนต์นะครับสวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ